โห
โอ้
พี่น้องครับเมื่อกี้ขับรถเบิ้งนะครับผมบุหัวมันเป็นอย่างไรครับอันนี้ถมมาเกือบปีแล้วที่นะครับว่าจะสร้างบ้านครับพี่น้องเนื้อแป้งมาขยับดูดิ
มาเหยียบ
นี่ มาหลายคนพวดได้แล้ว เนี่ยทุกคนดินมันหลวม เนี่ยมาดูหน่อยนี่เราไปใกล้
ดู เหมือนแผ่นดินไหวเลยอ่ะ
นี่
เฮ้ย
นี่
เหมือนแผ่นดินไหวเลยอ่ะ
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
มันจะดูดเข้าไปเนี่ยเอา
เออเนี่ยยวบยาบเลยอ่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้ได้
ถมที่เกือบปีแล้วว่าจะสร้างบ้านเดือนหน้านะครับแบบนี้มันจะสร้างได้หรือเปล่านะครับขอความรู้หน่อยใครถมดินแล้วเคยเป็นแบบนี้บ้างนะครับอันนี้จริงจังสาระนะครับผมเนี่ยครับเนี่ย
ใช่แต่เราจะลงเสาเข็มอยู่นะคะ ลงได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อยู่ๆมันได้
เนี่ย
เออแล้วมันจะสร้างมันนะ
คุณเอาหน่อยนี่ มา
โอ้มันแตก
นี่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 มันแตกเลยแหงอย่างนี้เลยทุกคน
เออ
นี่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  เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ข้างล่างมันเป็นเหมือนน้ำอ่ะมันเป็นน้ำอ่ะเนี่ย
มันเป็นเหมือนข้างล่างมันโล่งแล้วก็เป็นเหมือนคล้าย ๆ กับว่าเอา
โพรง
ถุงปุ๋ยมาปูแล้วก็มันเป็นโล่งๆข้างล่างเนาะ
ดูดิ
เนี่ยเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
แปลกว่ะ
เพราะมันลามไปถึงนี่เลยเนี่ยเนี่ย
ไหนดูดิ
เนี่ยยาวเลยน่ะทั้งแผงเลย
เฮ้ยมันลามยาวเลยนี่หว่า
ใช่ทั้งแผงเลย
นี่ถึงประมาณนี้ถึง นี่ถึงแค่นี้ถึงนี้
ไม่เพราะรถมันเหยียบลงแค่นี้ไงเมื่อกี้
ถ้ารถเหยียบอีกก็น่าจะเป็น
ไม่ถ้าเราไม่ขับรถเข้ามาเราก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ลองขับรถเข้ามาดูเอ้ยว่าเราก็ว่าทำไมมันวิ่งไม่ไปวะทำไมมันเป็นนุ่มง่วมวะ
เออ ไอเราก็ดีใจนึกว่าดินแน่นแล้ว
งูหมูนี่ให้ครับ วู้
เฮ้ยแหนมทางเนี่ยแหนมทางเนี่ย
เกินไปหัวหน้า นางแกหนามอุ้มท่านเด้เฮ้ยทุกคนเนี่ยครับมันเริ่มออกมาแล้วนะครับนี่นี่นี่โอ้้ยนี่นี่นี่
โอ เฮ้ย
มันเฟื่อนออกแล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นน้ำแบบนี้นี่หวะ
เออมันเป็นโคลนอ่ะ
เฮ้ยน้ำมันแตกออกมาได้ไงวะเนี่ยนี่
เนี่ย เออ
เฮ้ย
มันเกิดจากการเราไปเหยียบให้มันมีอารมณ์
แปลกเว้ย มันเกิดจากอะไรวะเนี่ย
แล้วน้ำมันก็ แตกออกมา
โอ้
มันเป็นเหมือนฟองโคลนอ่ะ เนี่ย ดูยบยาบยบยาบเลยอ่ะ
ทุกคนครับแบบนี้สร้างได้หรือเปล่าบ้านนะครับผมว่ายังไม่มั่นใจเลยเดือนหน้าว่าจะเริ่มสร้างแล้วนะครับผมเนี่ย ทีนี้เห็นแล้วไม่สบายใจเลยนะครับผม
จะลงเสาเข็มได้ไหมอ่ะ อย่างเงี้ย
เกินไปหัวนะ